สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมแจ็คมิตซูพระนครสาขาสายไหมนั่นเองฮะก็อีกหนึ่งคลิปอีกแล้วนะฮะที่จะมาทำการปล่อยรถของทีมงานนะครับผมในสองตัวที่เป็นตัว SUV 7 ที่นั่งที่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งตอนนี้แล้วนะฮะนอกเหนือจากทุกแบรนด์ตลาดคันนี้มาเป็นอันดับหนึ่งณตอนนี้แล้วนะครับก็เป็นยอดขายประจำเดือนของประเทศไทยสูงที่สุดนะฮะสำหรับ7ที่นั่งนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเดือนที่ผ่านมายอดประมาณ 800 นิดๆประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะฮะจะเป็น SUV นะครับก็วันนี้จะมาสรุปใน2ตัวชุดแถมนะครับใน2ตัว Xpander Cross HEV สีเทาดำคันนี้ ก็คืออยากจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เน้นในสองการออปชันที่เป็นแต่งภายนอกนะฮะลูกค้าเน้นในเรื่องของระบบความปลอดภัยภายในเป็นหลักครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปว่าภายในที่เป็นระบบความปลอดภัยนั้น มีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับมาครับสำหรับด้านหน้า Xpander Cross HEV คันนี้นะฮะก็ ติดตั้งโลโก้นะฮะเป็นสองตัวสีดำนะฮะแต่เป็นดำแบบตัวหนานะฮะหนามันและก็เงานะฮะสังเกตนะฮะจะเห็นในส่วนของตัวเขาเรียกว่าเหมือนสัญลักษณ์ถัดมา ด้านข้างครับก็ในส่วนนี้ต้องบอกเลยสังเกตดีๆนะฮะสังเกตดีๆนิดนึงตัวนี้กันสาดนั่นเองฮะกันสาดกันน้ำเข้าเนี่ยฮะตัวนี้เป็นลายอัพใหม่นะตัวนี้สังเกตดีๆนะครับเป็นลายเรียบๆแต่ให้ในส่วนของเขาเรียกว่า ความหนานะความหนาและความใหญ่ของตัวกันสาดสังเกตดีๆนะครับตั้งแต่บานที่1บานที่2นะฮะ เป็นลายอัพตรงๆเส้นเดียวกันอันนี้คือเป็นลายตัวใหม่นะครับสังเกตนะฮะค่อนข้างที่จะหนาเลยครับ ประมาณนี้เลยนะฮะคือหนึ่งคือตัวที่เป็นกันสาดนะฮะ ถัดมาข้างล่างฮะเบ้ามือครับตัวนี้ก็เป็นลายยอดนิยมนะฮะที่เป็นตัวเบ้ามือสีดำเงานะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ Xpander HEV ที่เป็นสีฟ้านะฮะติดมาเหมือนเดิมครับตัวนี้ไฮไลท์อีกเช่นเดิมครับตัวนี้ลูกค้าติดตั้งในส่วนของตัวโช้คอัพที่เป็นไฟฟ้านั่นเองฮะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าติดตั้งด้วย3ระบบนะฮะติดตั้งด้วย1นะฮะระบบสวิตช์ที่อยู่ด้านหน้าแผงตัวคนขับนะครับผมด้านข้างพวงมาลัยนะฮะ2นะครับตัวรีโมทสวิตช์อัพที่มีให้อยู่แต่วางอยู่ด้านในนะฮะ3นะฮะตัวนี้ก็ใน2ตัวสวิตช์ อัพที่อยู่ด้านหลัง ฝากระโปรงตัวนี้ครับ ทางฝั่งนี้เช่นเดิมครับก็ในส่วนของตัวการรับประกันตัวโช้คอัพนะครับตัวนี้จะอยู่ที่2ปีเต็มเลยนะครับ ขยับมาอีกนิดนะฮะใกล้ๆครับถ้าแพนนะฮะสังเกตนะครับ ไฟส่องท้ายประตูหลังนั่นเองฮะที่เป็นแบบ LED นะฮะให้ความสว่างแบบสีฟ้านะฮะตอนนี้เป็นเวลากลางคืนที่ผมทำการรีวิวอยู่นะฮะสังเกตนะครับก็ทำให้เห็นในส่วนของตัวคอนโซลหลัง เวลาจะหยิบจับนะครับอย่างเช่นสมมติถ้าเราไปต่างจังหวัดหรือไปแคมปิ้งนั่นเองฮะจะหยิบจับจะวางของจะอะไรก็จะได้ไฟจากตรงนี้และที่สำคัญมีสวิตช์ปิดเปิดติดตั้งให้อยู่ด้านหน้าด้วยครับสำหรับตัวไฟส่องท้าย LED ด้านหลังคันนี้ครับ มาครับและสิ่งที่พลาดไม่ได้นะตัวสัญญาณเตือนมุมอับของตัวรถนั่นเองหรือที่เรียกว่า BSM Monitor Blind Spot นั่นเองครับตัวนี้ก็เน้นในเรื่องของตัวความปลอดภัยนะฮะระบบไฟจะทำงานก็ต่อเมื่อมีวัตถุที่มาด้านหลังนะครับอาจจะเป็นรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะฮะด้านหลังด้านข้างนะครับจะเตือนด้วยไฟที่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็ภายในห้องโดยสารจะมีเสียงดังเหมือนเดิมนะครับ ให้เขาเรียกว่าส่งสัญญาณเตือนให้เราคอยระมัดระวังในส่วนของตัวรถที่จะเข้ามาใกล้ตัวรถเราประมาณนี้ครับ ระบบ BSM ที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะครับ ตัวไฟส่องท้ายที่เป็น LED มันส่งผลต่อตัวด้านท้ายแถวที่ 3 ต้องเรียกว่าไม่3สิเนาะเกือบจะทั้งคันเลยแหละ สังเกตไหมครับ ให้ความสว่างนะฮะแม้ยามปิดประตูรถปิดห้องโดยสารนั่นเองฮะก็ทำให้เห็น ในส่วนของตัวเขาเรียกว่ามีความสว่างแล้วก็เห็นมุมมองในส่วนของตัวรถมากขึ้นนะครับ ถัดมาด้านล่างฮะเหมือนเดิมครับอีกเช่นเคยฮะในส่วนของตัวไฟส่องเท้าแถวที่ 2 นั่นเองฮะพร้อมกับโคมพรีเมียม 5D ลายตะเข็บสีน้ำเงินนั่นเองครับ มาครับสำหรับด้านในนะฮะก็อย่างตัวที่ pan ที่เห็นเลยนะครับ ตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนั่นเองฮะตัวนี้เป็นในส่วนของตัว HD นะครับก็ให้ในส่วนของการบันทึก พร้อมกับ memory นะฮะที่ติดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ในส่วนของความคมชัดแม้กระทั่งกลางวันและกลางคืนนะฮะสำหรับกล้องบันทึกหน้ารถนะฮะ ถัดมาครับด้านล่างฮะ ไฮไลท์เลยฮะของตัวรถคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหน้าจอ 13 นิ้วนั่นเองนะฮะพร้อมกับซอฟต์แวร์เอ้ยไม่ใช่ซอฟต์แวร์สิ processor ฮะที่เขาเรียกว่าตัว Snapdragon นะฮะตัวนี้ให้การทำงาน CPU ถึง 8 core หรือความหมายก็คือ 8 คนทำงานในเวลาเดียวกันนั่นเองครับ วันนี้ก็เนาะอยากจะโชว์ในส่วนของการเรียก ผมเป็นคนชอบฟังเพลงนะก็อยากจะเน้นในส่วน line up ที่เป็นการฟังเพลงดีกว่านะ ผมชอบการเปิดเส้นสายของ Equalizer นะฮะประมาณนี้ตัวนี้นะฮะให้ในส่วนของตัวระบบที่เรียกว่า เส้นเสียง Equalizer นั่นเองฮะตัวนี้เขาใช้ในส่วนของตัวระบบ DTS Digital Surround นั่นเองฮะต้องบอกเลย manual หรือ option ในการใช้งานเยอะมากฮะ ผมจะยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะในเรื่องของการใช้งานนะครับ ก็ ไปในส่วนของตัว เขาเรียกว่าการใช้งานแบบทั่วไปดีกว่า เป็นโหมดโรงภาพยนตร์โหมดเฉพาะโหมดเพลง หรือโหมดรวดเดี่ยว เป็นการฟังเสียงแบบคมๆนะฮะ แล้วก็โหมด mono นะฮะ ตัวนี้มีให้นะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงคร่าวๆให้ฟังดีกว่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ อารมณ์นะครับ ต้องบอกเลยนะฮะ ไม่ต้องไปติด sub box หรืออะไรเพิ่มเติมนะครับ ตัวเนี้ยแค่ปิดประตูรถนะครับ ขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัด อารมณ์อย่างนี้ครับ สำหรับตัว DTS มาฮะสำหรับด้านล่างที่เห็นตัวนี้ ส่วนของตัว USB 3.0 หรือตัว Quick Speed Charge นั่นเองครับ ก็ไว้สำหรับเชื่อมต่อโทรศัพท์นะฮะ หรือเป็นการชาร์จตัวไฟเข้ากับโทรศัพท์ให้ความไวถึง 3 เท่าครับ ด้านล่างที่สำคัญ ไฟส่องเท้า ด้านข้างคนขับ แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ พร้อมกับโคมเหมือนเดิมฮะ ตัวนี้ของตัว Star Navi 5D งงเลยสิครับ ตัวนี้คือต้องบอกว่าไฟส่องเท้าตัวนี้เราติด switch up ให้นะครับ อยู่ทางฝั่งใต้พวงมาลัยคนขับฝั่งขวาตัวนี้ครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถ request ได้ฮะจะติดตั้งหรือไม่ติดตั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าติดตั้งเราก็สามารถเปิดปิดไฟเมื่อตามต้องการได้ครับ โดยปกติตอนแรกเนี่ยคือมันไม่มีนะฮะ มันก็ทำการส่องสว่างตลอด นอกเหนือจากการปิดประตูแล้วมันถึงจะดับ ตอนนี้เราสามารถเปิดประตูแล้วแต่เราอยากจะปิดก็สามารถกด switch up ได้ ประมาณนี้ครับสำหรับไฟส่องเท้าพร้อมติดตั้ง switch up ตัวนี้ครับ มาครับสำหรับตัว Android หรือจอ 13 นิ้วตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับ processor ที่เรียก Snapdragon นะฮะก็ให้ในส่วนของตัว 8 core ทำงานหรือ 8 คนทำงานในเวลาเดียวกันนะฮะก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมครับ มันจะสามารถทำให้การประมวลผลไวการทำงานเปิดหลายๆอย่างในเวลาเดียวกันฮะดูหนังฟังเพลงหรือดาวน์โหลดต่างๆ มันจะแยกกันทำงานและมันค่อนข้างที่จะตอบสนองไปมาได้ไวนะครับกับการเชื่อมต่อด้วยฮะตัวนี้มีในสองตัว กล้อง 360 องศาเพิ่มเติมเข้ามาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแพน เปิดดูโชว์ดีกว่า ด้วยความที่หน้าจอนะครับเป็นจอ 13 นิ้ว Android นะฮะตัวนี้เป็น Full HD นะครับ สังเกตนะฮะเวลากลางคืนภาพยังคมอยู่นะในส่วนของตัวกล้อง 360 นะครับ สามารถเลือกปรับทิศทางนะครับ ผม pan ได้ต่างๆนะ option ตัวนี้มันมีให้เลือกถึงประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับผม 10 นะฮะตัวที่เป็นตัว 3D นะครับ ตัวรอบทิศทางนะเราสามารถเลือกปรับได้นะครับ สถานการณ์ตรงหน้าเลยนะฮะเนื่องจากตัวกล้องครับมันมีการติดหน้าข้างหน้ารถนะฮะซ้ายขวาแล้วก็หลังนะครับ ตัวนี้ มันก็จะ pan ตามจุดต่างๆนะครับ ที่กล้องได้ทำการติดตั้งไว้ฮะด้านหลังก็จะ pan ด้านหลังฮะ ตอนนี้เป็นแบบด้านหลังแบบเต็มนะฮะจอเต็มไวนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ขยับเข้าไปตอนนี้ pan ตัวนี้จากด้านบนอีกครับ แล้วก็ถ้าเกิดในสองตัว 3D เป็น panoramic นั่นเองฮะในการหมุนสวิงนะฮะเป็นตัว รอบข้างนะครับ เห็นสภาวะแวดล้อมเห็นวัตถุต่างๆ ประมาณนี้ครับสำหรับตัว 360 มาครับสำหรับท้ายคลิปการสรุปแคมเปญนั่นเองฮะสำหรับตัว Xpander Cross HEV สีเทาดำคันนี้นะฮะราคาขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ 961,000 บาทนะครับ ถ้าเพิ่มสีขาวเพิ่มอีกแค่เพียง 10,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นครับเมื่อกี้ในสองตัวชุดแถมภายในนะครับผมทั้งระบบในสองตัวจอ Android 13 นิ้วนะครับ พร้อมกับตัว Snapdragon นะฮะซอฟต์ processor ตัวใหม่นะครับ 8 CPU 8 Core นะฮะแล้วก็ระบบเครื่องเสียง DTS นะฮะพร้อมการติดตั้งกล้อง 360 องศานะครับ ที่สำคัญนะฮะตัวนี้มีจุดเตือนสัญญาณมุมอับนะครับ หรือที่เรียกว่าระบบ BSM เพิ่มเติมเข้ามานะฮะแล้วส่วนด้านหลังนะครับ ติดในส่วนตัวโช้คนะฮะโช้คท้ายไฟฟ้าซึ่งรับประกัน 2 ปีนะครับ พร้อมกับการติดสวิตช์อัพที่อยู่ใต้พวงมาลัยให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้านะครับสามารถเลือกรับชุดแต่งเต็มตัวนี้ได้นะครับ หรือต้องการที่จะใช้ในส่วนการเขาเรียกว่าดอกเบี้ยนะครับ 0% นะฮะตัวนี้ผมให้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 60 งวดนะครับ มีอยู่ 2 rate มี 48 กับ 60 นะครับ แล้วก็ใน 2 ตัว ถ้าไม่ได้เน้นชุดแต่งไม่ได้เน้น 0%นะครับ อยากจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าชำระเป็นเงินสดนะฮะ ก็อยากต้องการส่วนลดตัวรถนะครับ ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีกเช่นเดิมนะครับ เหมือนเคยครับ ก็สนใจนะครับ สามารถโทรมาที่ 084 221 0589 นะครับผมเช่นเดิมนะฮะหรือสามารถ inbox นะครับผมมาสอบถามได้ตลอดนะฮะช่องทางที่ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งใน2ตัวลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้นะก็ ฝาก Xpander Cross HEV สีเทาดำคันนี้นะครับ รถ SUV 7 ที่นั่งนะครับตอนนี้ที่เป็นยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศณตอนนี้แล้วนะครับ ไว้อีกเป็นตัวเลือกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะออกรถที่เป็นแบบแนวครอบครัวนะฮะหรือแนววัยรุ่นก็ได้นะฮะสามารถแต่งออปชั่นภายนอกเพิ่มเติมได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอฝากไว้ก็ คำให้คิดเช่นเดิมครับ ขับสนุกแบบ Feel the Drive นะครับ มีความสุขกับการขับรถ Xpander HEV หล่อๆคันนี้ครับ สวัสดีครับ
Just a ghost, ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone.